ที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเพราะสาเหตุนี้ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เวลาไหน นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่เตรียมตัว เมื่อมีสิ่งที่พร้อมที่ทำให้เกิด ก็จะทำให้เกิดในทันที ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่เสมอ สาเหตุที่ทำให้เราต้องมาพบเจอกันนั่นก็คือ หนึ่ง บุญวาสนาที่เคยทำร่วมกันมา คนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะบุญวาสนาที่ทำร่วมกันมา เมื่อมีวาสนาต่อกัน ไม่อยากเจอก็ต้องเจอ เมื่อสิ้นวาสนา ไม่อยากจากก็ต้องจาก เมื่อมีวาสนาร่วมกัน ต่อให้เดินทางรอบโลกก็ยังเดินมาเจอกันอยู่ดี ไร้วาสนาต่อกัน ต่อให้เจอกันทุกวัน ก็ยังคงเดินสวนกันอยู่ดีนะคะ แต่การที่เราได้พบกัน มันยังไม่ได้เรียกว่าวาสนานะ เมื่อไหร่ที่เราพบกัน แล้วทำดีต่อกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข มีความสบายใจ ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ทะเลาะกัน หวังดีต่อกันจริงๆ นั่นถึงเรียกว่าคนที่มีวาสนาร่วมกันนะ สอง กรรมที่ทำร่วมกันมา ทำให้เจอกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง เพื่อน หรือคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเหมือนกัน เมื่อเกิดขึ้นทำให้เราไม่สบายใจ หงุดหงิด อยู่แล้วรุ่มร้อน เป็นทุกข์ นั่นคือส่วนของกรรมที่เราได้ทำร่วมกันมา ทำให้เราได้มาเจอกันในรูปแบบของการเอาคืน หรืออยู่แล้วไม่มีความสุขนั่นเอง ลองสังเกตดูนะ ใครที่มีแฟนแล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วทุกข์ นั่นคือคนที่มีกรรมต่อกัน หรือใครที่มีพี่น้อง อยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา กัดกันตลอดเวลา อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข ชิงดีชิงเด่น กลัวกันได้ดีกว่า นั่นเรียกว่ากรรม ต่อให้เราอยากออกจากกันแค่ไหน ออกไปให้ไกลเท่าไหร่ ก็ไม่มีวันออกจากกันได้ เว้นแต่ว่าวันที่กรรมมันหมดลง ถึงเวลาแยกย้าย เราก็จะแยกย้ายได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร หรือไม่ต้องกังวลอะไรเลย จำไว้นะคะว่า เมื่อใดที่หมดวาสนา หมดกรรมต่อกัน ต่อให้เรามีเงิน มีอำนาจล้นฟ้า อยากรั้งเขาไว้แค่ไหน อยากมีชีวิตต่อแค่ไหน ก็ไม่สามารถเรียกร้องกลับมาได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ภพกี่ชาติ ถึงจะได้มาพบเจอกันอีก ในวันนี้ที่มีชีวิตอยู่ เอาใจใส่กันให้ดี เพราะในวันหนึ่งที่ต้องจากกัน ไม่ว่าจะหมดวาสนาหรือกรรมต่อกัน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคร่ำครวญร้องไห้หาเขา หรือเรียกร้องวันเก่าๆให้กลับมา เพราะต่อให้เราอยากให้กลับมาแค่ไหน มันก็ไม่มีวันกลับมาได้ นั่นคือสัจธรรมของชีวิตค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข รู้จักปล่อยวาง มองคนข้างๆให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ